บทที่หกสิบห้า นายสุเมธ พับจดหมายใส่ซองปิดผนึกเรียบร้อยแล้ว ท่านพระครูก็เอ่ยถามชายหนุ่มตรงหน้า คุณว่าคุณมาตามหาภรรยาหรือ ไม่ปรากฏบ่อยนักที่ท่านจะใช้คำว่าคุณกับผู้ใด เพราะคำคำนี้ จะถูกนำมาใช้ก็เฉพาะแต่กับคนที่ท่านรู้ว่าเขามีความรู้สึกห่างเหินต่อท่านเท่านั้น ความรู้สึกดังกล่าวขึ้นอยู่กับคุณสมบัติทางใจของแต่ละคน ผู้ที่มาวัดป่ามะม่วงส่วนใหญ่ จะมาเพราะศรัทธานับถือในท่านพระครู หากก็มีบางคนที่มาแล้วเกิดความรู้สึกไม่ยอมรับนับถือท่าน ทั้งนี้เพราะคุณสมบัติทางใจของเขาเป็นไปในทางลบ เช่นคนที่ชอบสร้างอกุศลกรรมเป็นเนืองนิด จนจิตคุ้นเคยกับความชั่วร้าย ครั้นเมื่อมาพบบุคคลเช่นท่าน ซึ่งเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติทางใจตรงข้ามกับของตน จึงไม่สามารถทำใจยอมรับนับถือได้ เมื่อเขามีส่วนรู้สึกห่างเหินต่อท่านเช่นนี้ ท่านจึงต้องวางตนให้เหมาะสมกับความรู้สึกของเขาด้วย การไม่ใช้ถ้อยคำที่แสดงความเป็นกันเองให้เขาต้องอึดอัดขัดข้องใจ ครับ เห็นเขาว่าเธอหนีมาบวชชีที่วัดนี้ ทำไมถึงต้องหนีมาล่ะ ท่านทดสอบคุณสมบัติทางใจของบุรุษตรงหน้า เรามีเรื่องกันนิดหน่อยครับ เรื่องของผัวเมีย คำตอบนั้นบอกเป็นนัยๆว่าคนเป็นพระอย่ามายุ่ง เอ ถ้าอย่างนั้นก็เห็นจะเป็นคนละคนเสียแล้ว เพราะแม่หนูคนที่ชื่อเตย เขาบอกว่า เขายังไม่ได้แต่งงาน สงสัยว่าคุณคงจะมาผิดวัดเสียแล้วละ ชายหนุ่มรู้สึกผิดหวังแต่แล้วก็ถามอีกว่า เขาท้องหรือเปล่าครับ ภรรยาผมเขาตั้งท้องอ่อนๆอันนี้อาตมาไม่ขอตอบ เพราะมันเป็นความลับของเขา แต่ว่า คุณเป็นสามีทำไมถึงปล่อยให้เขาหนีมาบวชล่ะ ท่านซักไซ้เพื่อให้เขารับสารภาพผิด ท่านซักไซ้เพื่อให้เขารับสารภาพผิด ผมเรียนท่านตั้งแต่ต้นแล้วนี่ครับว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย ท่านเป็นพระก็อยู่ส่วนพระ นอกจากจะไม่ยอมรับสารภาพแล้ว เขายังใช้ถ้อยคำที่ไม่สมควรกับท่านอีกด้วย ถ้าอย่างนั้นอาตมาก็ต้องขอโทษที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องส่วนตัวของคุณ ที่ถามเพราะอยากจะช่วยแก้ปัญหา แต่ในเมื่อคุณคิดว่าอาตมายุ่งก็ต้องขอโทษด้วย เห็นท่านยอมรับผิดชายหนุ่มจึงรุกอีกว่า ท่านอนุญาตให้เขาบวชได้ยังไง คนหนีผัวมา ท่านก็ยังบวชให้ ผมว่าท่านทำไม่ถูกนะครับ ใครว่าอาตมาให้เขาบวชล่ะคุณ ท่านเจ้าของกุฏิแย้ง รู้สึกสมเพชบุรุษที่ตรงหน้าเสียนัก กฎแห่งกรรมของเขาเปิดเผยให้เห็นว่า เขาไม่มีทุนเดิมอยู่เลย ทุนเดิมที่หมายถึงบุญกุศล อ้าว และถ้าไม่ได้บวช และทำไมเขาหายมาตั้งร่วมยี่สิบวัน แล้วเขามาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร หลวงพ่อให้เขามาอยู่ในฐานะอะไรไม่ทราบ ชายหนุ่มแสดงอาการก้าวร้าวและคิดอกุศลต่อท่านเจ้าอาวาสเพราะฤทธิ์หึง คุณอย่าคิดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หน่อยเลย มโนทุจริต ก็มีทุกข์มีโทษนะคุณนะ อาตมาไม่เคยคิดอกุศลเช่นนั้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ประเดี๋ยวอาตมาจะให้เด็กไปเรียกแม่หนูคนนั้นมา แล้วคุณลองคุยกับเขา ไปถามเขาดู ไม่ต้องถามต่อหน้าอาตมาก็ได้ เพราะเดี๋ยวจะไม่กล้าพูดความจริงต่อกัน คุณลงไปรอเขานะ ให้รออยู่ข้างล่างนั่นแหละ ถ้ายังมีข้อข้องใจสงสัยค่อยขึ้นมาถามอาตมา ขอผมไปรอที่อื่นไม่ได้หรือ ผมขอไปรอที่อื่นไม่ได้หรือ ข้างล่างเหม็นออกจะตายไป เหม็นตาแก่ที่นั่งหลับตาอยู่นั่น เขาหมายถึงอาจารย์ชิด ช่วงที่มานั่งรอขุนทองขึ้นมารายงานท่านเจ้าของกุฏิ เขาต้องทนนั่งดมกลิ่นร้ายกาจที่โชยมาจากกายของบุรุษนั้น งั้นก็ไปนั่งรอที่ศาลาริมแม่น้ำก็ได้ ที่นั่นอากาศดี แล้วบอกเด็กของอาตมาให้พาแม่หนูเตยไปที่นั่น ท่านแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นให้เขา งั้นผมไปละ คงจะเป็นคนเดียวกับภรรยาผม เขาว่า แล้วก็ลุกออกไปโดยไม่ได้ทำความเคารพ นายขุนทองนั่งรอฟังข่าวอยู่ ครั้นเห็นเขาลงมาจึงถาม ท่านว่ายังไงบ้างฮะพี่ คนถามอยากรู้ จะว่ายังไง มันก็ไม่ใช่เรื่องของแก พาฉันไปรอที่ศาลาท่าน้ำ และไปตามเมียฉันมาพบด้วย คนถูกถามออกคำสั่ง นายขุนทองรู้สึกขัดเคืองกับถ้อยคำ และกิริยาของอีกฝ่าย แรกเห็นเขาแอบชื่นชมในใจว่าสุดหล่อ ครั้นได้ฟังถ้อยคำ ได้เห็นกิริยาเย่อหยิ่งจองหองของชายหนุ่ม จึงประเมินค่าบุรุษนั้นในใจ หล่อแต่รูปจูบไม่หอม หลวงลุงสั่งหรือ เขาถาม หากไม่ใช่คำสั่งของท่านพระครู เขาจะไม่ยอมไป ด้วยนึกชังน้ำหน้าคนยโสโอหัง ทำไมจะต้องให้ท่านสั่ง ฉันสั่งไม่ได้หรือไง ชายหนุ่มถามพันพาน ได้ คุณสั่งได้ แต่ผมไม่จำเป็นต้องทำ เพราะคุณไม่ใช่เจ้านายผม และผมก็ไม่ชอบให้ใครมาวางอำนาจที่กุฏิหลวงลุงของผม ขนาดรัฐมนตรีเขายังไม่วางอำนาจเลย และคุณเป็นใครไม่ทราบ ความโกรธทำให้นายขุนทองเรียกความรู้สึกของความเป็นผู้ชายกลับคืนมา สายตาดูถูกดูแคลนของอีกฝ่าย ทำให้เขาต้องปิดบังซ่อนเร้น ความรู้สึกที่อยากจะเป็นเอาไว้ คนทั้งสองทุ่มเถียงกันหนักขึ้น และเสียงก็ดังขึ้นดังขึ้นตามลำดับ อาจารย์ชิดกำลังนั่งสมาธิอยู่ ก็มีอันต้องกำหนด เสียงหนอ เสียงหนอ อย่างแสนรำคาญ กระทั่งได้ยินนายสมชายเข้ามาห้ามทับ เรื่องอะไรกัน เกรงใจอาจารย์เขาบ้างสิ ผู้ชายคนนี้มาหาเรื่องกับผมก่อน นายขุนทองฟ้อง ศิษย์วัดรู้สึกดีใจ ที่เพื่อนร่วมกุฏิใช้คำว่าผม แทนที่จะเป็นหนูอย่างเคย ทั้งซุ้มเสียงก็ฟังดูเป็นผู้ชายเฉกเช่นคนอื่นเขา ใครหาเรื่องใคร ฉันใช้แกดีๆ แกก็มาพานเอากับฉัน คนมาตามหาเมียเถียง เขาใช้อะไรเองก็ไปทำเสียสิขุนทอง เขาเป็นแขกของหลวงพ่อนะ ชายหนุ่มเตือนสติคนอายุน้อยกว่า และถามคนเป็นแขกว่า คุณใช้เขาไปทำอะไรเหรอครับ ฉันใช้เขาช่วยพาไปที่ศาลาท่าน้ำ แล้วก็ให้ไปตามเมียฉันไปที่นั่น เห็นนายสมชายเข้าข้าง ชายหนุ่มยิ่งแสดงท่าทีว่าตัวเองสำคัญและยิ่งใหญ่ ขอโทษนะครับ ภรรยาคุณชื่ออะไรครับ ประเดี๋ยวผมจะจัดการให้ ชื่อเตย แต่ฉันต้องการให้นายคนนี้จัดการ เอาเถอะครับ เรื่องนี้ผมทำให้ได้ อย่าคิดเอาชนะคะคานกับเขาเลยครับ เพื่อนผมเขาก็เหมือนโคนันที่วิสาร ถ้าพูดดีๆ เขาทำใจขาดไปเลย แต่ถ้าพูดไม่เข้าหู ให้เอาไปฆ่าเขาก็ไม่ยอมทำให้หรอกครับ ศิษย์วัดชี้แจง งั้นก็ดีละ ฉันมันชอบเอาชนะเสียด้วย แกพาฉันไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้น ฉันจะขึ้นไปฟ้องหลวงพ่อ ชายหนุ่มขู่ ผมไม่ไป นายขุนทองปฏิเสธเสียงดัง และเฉียบขาด นายสมชายสุดที่จะทานทน เพราะขิงก็ราคาก็แรง เขาจึงจำต้องขึ้นไปเล่าให้ท่านพระครูฟัง ท่านจึงบอกนายสมชายว่า ลงไปบอกเจ้าขุนทองมันว่า ถ้าไม่พาไป ฉันจะเป็นคนพาไปเอง พาไปทั้งขาหักๆอย่างนี้แหละ ท่านรู้ว่าแม้หลานชายจะมีทิฏฐิมากเพียงใด ก็ยังพอพูดกันรู้เรื่อง แต่คนที่มีคุณสมบัติทางใจไปในทางลบนั้น ไม่มีวันพูดกันได้เลย เมื่อนายสมชายลงมาบอกกล่าว นายขุนทองจึงพูดกับชายผู้นั้นว่า ตกลงผมยอมแพ้ เชิญทางนี้ เขาลุกเดินนำหน้าความรักและความห่วงใยในหลวงลุง มีมากกว่าความอยากเอาชนะเจ้าหนุ่มใจอกุศลผู้นี้ ถ้าไม่ใช่เพราะข้าห่วงหลวงลุงแล้วก็ อย่าหวังเลยว่าข้าจะยอมแพ้เอง ชายหนุ่มคิดอย่างข้างแค้น ขณะพาว่าที่สามีนางสาวเตยเดินไปยังท่าน้ำส่งเขาแล้วก็เดินไปยังโรงครัว เพื่อบอกกล่าวบุคคลผู้เป็นต้นเหตุแห่งความยุ่งยากที่เกิดขึ้น เขาไปพบ นางบุญพาน้องสาวนางบุญรับ ผู้มีคุณสมบัติ ปากคอเราะร้ายไม่แพ้พี่สาว นางอาสา มาเป็นคนล้างจานชาม และเป็นลูกมือแม่ครัวเช่นช่วยหั่นผักปอกหอมปอกกระเทียมเป็นต้น ป้าเห็นนางเตยอยู่แถวนี้บ้างไหม ชายหนุ่มถาม ตะกี้มันมากินข้าว แม้พอถูกข้าสะกิดเข้าหน่อยหายตัวไปเลย สงสัยจะไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าโบสถ์ละมั้ง เอ็งลองไปตามดูสิ ป้าไปสะกิดอะไรเขาล่ะ นายขุนทองถาม คนที่มาวัดนี้ ใช่จะเป็นคนดีไปเสียหมด ดูอย่างเจ้าหนุ่มคนนั้นและยายแก่คนนี้สิ ช่างน่าสงสารหลวงลุงแท้ๆที่ท่านไม่มีโอกาสเลือกสรรคนดีๆมาช่วยงาน เขาเคยคิดเหมือนกัน คิดว่าจะเขียนป้ายไปติดไว้ที่หน้าประตูทางเข้า เขียนว่าวัดนี้ต้อนรับเฉพาะคนดี ก็ว่าจะลองไปปรึกษาหลวงลุงดูเหมือนกัน ขณะเขาหันหลังกลับเพื่อจะเดินไปยังพระอุโบสถ นางบุญพาก็ยังอุตส่าห์ส่งท้ายให้ได้ยินว่า สงสัยจะหลงรักเมียคนอื่น อีเตยจะหาพ่อให้ลูกได้ก็คราวนี้แหละ แม้จะโกรธเคืองกับวาจากล่าวร้ายเสียดสี หากนายขุนทองก็ต้องระงับอารมณ์ได้ เขารู้ว่า หากไปมีเรื่องกับใครแล้ว คนที่ต้องเดือดร้อนมากที่สุดก็คือหลวงลุงของเขา อีกประการหนึ่ง ท่านก็อยู่ในภาวะอาพาธป่วยไข้ ควรหรือ ที่เขาจะหาเรื่องหนักอกหนักใจไปให้ นางสาวเตยกำลังนั่งสมาธิ หล่อนพยายามระงับอารมณ์โกรธขึ้นที่มีต่อนางบุญพา เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง ขณะที่หล่อนนั่งรับประทานอาหารกลางวันอยู่ในโรงครัว นางบุญพาก็ด่าหมาด่าแมวประชด หล่อนอยากจะลืมถ้อยคำที่เสียดสีเหล่านั้น แต่ยิ่งนั่งก็ยิ่งดูเหมือนเสียงของนางบุญพาดังก้องอยู่ในโสตประสาท เสียงที่หล่อนไม่ปรารถนาจะได้ยินได้ฟัง อีพวกแม่ม่ายผัวทิ้ง นางด่าบรรดาหมาแมว ที่มายุ่มย่ามอยู่แถวนั้น เพื่อรอคอยกินเศษอาหาร พลางปลายตามาทางหล่อน ครั้นไม่เห็นปฏิกิริยาโต้จึงดำเนินการด่าต่อไป พวกมึงก็ดีแต่แรดแรดไปวันๆ เสร็จแล้วก็ท้องไม่มีพ่อ อีพวกตูดไว ไม่เลือกว่าไทยว่าแขก ขอให้เป็นตัวผู้ก็ดิกดิกเข้าใส่ โกรธหนอโกรธหนอ หญิงสาวกำหนดอยู่ในใจ เกิดอาการคอแข็งกินข้าวไม่ลง ในที่สุด จึงลุกเดินออกมา ตั้งใจว่าจะไปนั่งสงบสติอารมณ์ที่หน้าโบสถ์ แต่แล้วหล่อนก็นั่งอยู่ไม่ได้ เลยต้องลุกขึ้นเดินจงกรม ครั้นเห็นนายคุณทองเดินมาหาก็เอ่ยถาม พี่มีธุระอะไรกับหนูหรือเปล่า หรือว่าหลวงพ่อให้มาตาม หล่อนลืมไปแล้วว่า วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ เพราะขมักเขม้นกับการปฏิบัติจนลืมวันลืมเวลา ผัวเองมารออยู่ที่ศาลาท่าน้ำ รีบไปหาเขาเร็วๆเข้า บอกแล้วก็ตั้งท่าจะเดินกลับ นางสาวเตยเห็นผิดสังเกตเพราะทุกครั้งเขาจะพูดคุยต่อล้อต่อเถียงกับหล่อน ทว่าวันนี้ ดูเขาเงียบขรึมผิดปกติ จึงถาม วันนี้พี่ไม่สบายหรือเปล่า ข้าสบายดี รีบไปหาผัวเองเถอะ ประเดี๋ยวเขาจะมาพานเอากับข้าอีกหรอก แสดงว่าเขาพูดไม่ดีกับพี่ใช่ไหมล่ะ หนูพอจะรู้หรอก ผู้ชายคนนี้นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนูชักจะไม่อยากแต่งงานกับเขาซะแล้วล่ะ หล่อนพูดจาจากใจจริง ไม่รู้สึกยินดียินร้ายกับการมาของเขา ช่วงเวลาแห่งการปฏิบัติ จิตใจของหล่อนละเอียดประณีตขึ้นตามลำดับ และบัดนี้ ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาในการมองสิ่งทั้งหลายที่เป็นตามจริง โดยไม่เอาตัณหาอุปทานเข้าไปเกาะเกี่ยว แต่เองก็ต้องแต่งนะเพราะเองท้องกับเขาแล้ว นี่ถ้าเองไม่ท้องไม่ไส้ ข้าก็จะไม่สนับสนุนให้เองแต่งกับเขาหรอก เห็นหญิงสาวไม่เข้าข้างหนุ่มคนรัก นายขุนทองอารมณ์ดีขึ้น จึงแสดงความห่วงใยออกมา นั่นสิ แต่พูดก็พูดเถอะนะพี่ ถ้าหนูแต่งงานกับเขาแล้ว เขายังไม่เปลี่ยนนิสัย หนูก็จะเลิกกับเขา หนูเลี้ยงลูกเองได้ นี่หนูพูดจริงๆนะพี่นะ หล่อนพอจะมองเห็นอนาคต การอยู่ร่วมชีวิตกับชายคนนั้น คงจะไม่ยั่งยืน หากเขายังคงเป็นเช่นที่กำลังเป็นอยู่ เอาเถอะ นั่นเป็นเรื่องของอนาคต อย่าเพิ่งไปคิดถึงมันรีบๆไปหาเขาเถอะ ถ้าเองไม่อยากให้ข้าต้องเดือดร้อน พูดจบคนนำข่าวมาก็เดินกลับไปยังกุฏิ นางสาวเตยตั้งสติกำหนด ขวาซ้าย ขวาซ้าย ไปตลอดทางทุกย่างก้าว กระทั่งถึงศาลาริมน้ำ เตย เตยจริงๆนั่นแหละ คนที่คอยอยู่ลุกเดินมาหา ครั้นถึงตัวก็เข้าโอบกอด ผู้หญิงท้องดูเปล่งปลั่งสดใส จึงดูสะสวยไปทั้งร่าง พี่เมธอย่ามาทำอย่างนี้ นี่มันในวัดในวานะ นางสาวเตยว่า พลางแกะมือคนรักออกจากการโอบกอด ในวัดที่ไหนกัน นี่มันนอกวัด นั่นไงประตู เขาชี้ไปที่ประตูที่เขาเดินออกมาสู่ศาลาแห่งนี้ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันกำลังเข้ากรรมฐาน พี่จะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ คำว่ากรรมฐานไม่เคยผ่านหูนายสุเมธ เขาจึงคิดอกุศลกับหล่อน อ๋อ เดี๋ยวนี้เธอรังเกียจพี่เสียแล้วหรือ ที่แต่ก่อนไม่เห็นเป็นอย่างนี้นี่นา คงเจออะไรดีๆเข้าละสิ กับสมภารหรือกับลูกศิษย์ล่ะ พี่เมธ หญิงสาวเรียกชื่อคนรักด้วยเสียงเกือบจะตะโกน พี่อย่าเอานรกมาให้ฉันได้ไหม พี่รู้หรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา หลวงพ่อท่านรู้นะ พี่จะพูดจะคิดยังไงท่านรู้หมดนั่นแหละ อ๋อนี่เธอกำลังจะบอกพี่ว่าเขาเป็นผู้วิเศษงั้นสิ นายสุเมธพูดด้วยจิตคิดริษยา ในท่านพระครู ไม่ใช่เขานะพี่ต้องพูดว่าท่านถึงจะถูก นี่ฉันพูดจริงๆนะ ว่าท่านรู้ ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เป็นผู้วิเศษ แต่ท่านก็รู้ฉันคิดอะไรพูดอะไรกับท่านท่านรู้หมด และหล่อนจึงเล่าเรื่องราวให้เขาฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ด้วยความมั่นใจว่าเขาจะต้องเกิดศรัทธาปสาทะบ้างไม่มากก็น้อย หากก็ต้องผิดหวัง เมื่อนายสุเมธพูดว่า โธ่เอ้ย จ้างพี่ก็ไม่เชื่อ อะไรจะเก่งถึงปานนั้น พี่ว่าเดาเก่งเสียมากกว่า นางสาวเตยคร้านที่จะพูดต่อ ปัญญาทำให้หล่อนมองชายคนรักอย่างทะลุปรุโปร่ง ผู้ชายคนนี้มืดบอด จนไม่ยอมรับว่าแสงสว่างมีอยู่ในโลก ตกลงฉันจะยังไม่กลับนะ อยากอยู่ให้สบายใจไปอีกสักสี่ห้าวัน หญิงสาวพูดจากใจจริง อ๋อ มาอยู่ร่วมยี่สิบวันยังไม่พอใจอีกหรือ สมภารวัดนี้คงเสน่ห์แรงสินะ เธอถึงได้อยากอยู่ต่อ วจีทุจริต พลั่งพลูออกมาจากมโนทุจริต นางสาวเตยสุดจะทนฟัง หล่อนรู้ว่าหากขืนดื้อดึงอยู่ต่อไป ก็รังแต่จะทำให้ผู้ชายคนนี้ยิ่งบาปหนามากขึ้น ถึงอย่างไรเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นพ่อของลูกในท้อง การจะทำให้เขาต้องมืดบอดมากไปกว่านี้ หาควรไม่ ตกลงกลับก็กลับ งั้นให้ฉันไปลาหลวงพ่อก่อนนะ มาอาศัยข้าวน้ำท่านตั้งหลายวัน ต้องไปกราบขอบคุณท่าน เธอขึ้นไปคนเดียวนะ พี่จะรออยู่ข้างล่าง อ๋อ ชวนเจ้ากระเทยนั่นขึ้นไปเป็นเพื่อนด้วย ชายหนุ่มพูด เขารู้สึกไม่ชอบท่านเอามากๆถึงกับไม่อยากขึ้นไปพบปะ อันที่จริงกระแสบาปของเขาไม่อาจต่อต้านกระแสบุญ ของท่านได้ต่างหากเล่า ครู่ใหญ่ๆ นายขุนทองก็นำนางสาวเตยขึ้นไปพบท่านเจ้าของกุฏิ นายสมชายตามขึ้นมาด้วย เพราะ ไม่อยากอยู่ต่อหน้าผู้ชายคนนั้น อาจารย์ชิดรู้ว่าเขาคงรังเกียจ จึงเลี่ยงออกไปเดินจงกรมที่หน้าโบสถ์ชั้นล่างของกุฏิ ซึ่งมีนายสุเมธนั่งรออยู่อย่างกระสับกระส่าย กราบท่านพระครูแล้ว นางสาวเตยก็นั่งร้องไห้กระซิกกระซิก ร้องไห้ทำไมอีกล่ะ เขามารับแล้วไม่ใช่หรือ ท่านถามอย่างปราณี หนูไม่อยากไปค่ะหลวงพ่อ หนูอยู่ที่นี่สบายอกสบายใจดีเหลือเกิน ถึงจะถูกยายบุญพาว่ากระทบกระเทียบ หนูก็ทำใจได้ ดีซะอีก จะได้ทำแบบฝึกหัดไปในตัว หล่อนพรรณนา กลับไปเถอะหนู ไปแต่งงานแต่งการให้เป็นเรื่องเป็นราว พ่อแม่เขาจะได้ไม่ต้องอับอายขายหน้า เอาเถอะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ส่วนอะไรมันจะเกิดขึ้นภายหลังค่อยว่ากันใหม่ ท่านเห็นกฎแห่งกรรมของคนคู่นี้ แล้วว่าจะอยู่กันไม่ยืดเพราะ ทำไม่เสมอกัน แต่หนูสังหรณ์ใจค่ะหลวงพ่อ สังหรณ์ใจว่าคงจะอยู่ไม่ยืด หลวงพ่อมีความเห็นว่าอย่างไรคะ หล่อนถามเพราะรู้ว่าท่านต้องรู้ ในตอนเนี้ย หลวงพ่อยังไม่มีความเห็นอะไร แต่ต่อไปในภายภาคหน้า หากหนูมีปัญหาอะไรก็มาปรึกษา มาหาหลวงพ่อได้ หลวงพ่อยินดีรับปรึกษา โดยไม่คิดมูลค่า ท่านตั้งใจพูดตลกเพื่อคลี่คลายบรรยากาศ ที่แสนจะเคร่งเครียดให้คลายความเครียดลง เอาละในฐานะที่หนูมีคู่ หลวงพ่อก็จะพูดถึงหลักธรรมของคู่ชีวิตให้ฟัง เพื่อหนูจะได้จดจำเอาไว้ประพฤติปฏิบัติ หลักธรรมของคู่ชีวิตก็คือ ธรรมที่จะทำให้คู่สมรส มีชีวิตสม่ำเสมอกลมกลืนกัน อยู่ครองกันยืดยาว เราเรียกธรรมนั้นว่าสมชีวิธรรมสี่ ซึ่งได้แก่สมศรัทธา คือมีศรัทธาเสมอกัน สมศีลา มีศีลเสมอกัน สมจาคา มีการเสียสละเสมอกัน และสมปัญญา มีปัญญาเสมอกัน คู่สมรสใดมีธรรมสี่นี้เหมือนกัน ก็จะอยู่ด้วยกันยืด แต่ถ้าคนหนึ่งมีศีล คนหนึ่งทุศีล ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ จริงไหม เพราะศีลไม่เสมอกัน ข้ออื่นๆก็ทำนองเดียวกันนี้ คำสอนของท่านพระครู ทำให้นางสาวเตยสรุปได้ในเดี๋ยวนั้นว่า หล่อนกับนายสุเมธไม่มีธรรมเสมอกันสักประการเดียว ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาศีล การเสียสละ หรือปัญญา หลวงพ่อคะ หนูขอพรให้ลูกในท้องด้วยค่ะ เมื่อพูดเรื่องผัว แล้วทำให้หล่อนไม่สบายใจ จึงเปลี่ยนมาพูดถึงลูกแทน หลวงพ่อขออวยพร ให้นักปราชญ์มาเกิดนะ แต่หนูก็ต้องทำให้พรนั้นสำฤทธิ์ผลด้วย โบราณเขาสอนไว้ ถ้าเรือนสกปรก สัตว์นรกจะมาเกิด ถ้าเรือนสะอาด นักปราชญ์จะมาเกิด เรือนในที่นี้ก็หมายถึงเรือนกาย เรือนวาจา และเรือนใจ หรือว่าจะหมายถึงที่อยู่อาศัยก็ได้ ถ้าเรามีกายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์ คนที่เขาจะมาเกิดกับเราก็ต้องมาจากที่ดี แต่ถ้าเรือนสกปรก แน่นอนเหลือเกินว่า ผู้ที่จะมาเกิดนั้นจะต้องมาจากนรก เราจะรู้ได้เลยว่าลูกเราคนเนี้ยเป็นนักปราชญ์หรือว่าเป็นสัตว์นรกมาเกิด ถ้าใครมีลูกที่มาจากนรกน่ะ เชื่อเถอะ พ่อแม่หาความสุขไม่ได้เลย เพราะเขาจะเถียงพ่อเถียงแม่คำไม่ตกฟาก แล้วก็ขยันหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ แต่ถ้าเป็นนักปราชญ์มาเกิด ก็จะทำให้พ่อแม่สุขสบายทั้งกายและใจ แล้วก็จะนำชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่วงตระกูล หนูหมั่นรักษากายวาจาให้สะอาดหมดจดด้วยการหมั่นเจริญกรรมฐานนะหนูนะ แล้วหนูก็จะประสบความสุขความเจริญในชีวิต เอาละ กลับไปได้แล้ว ประเดี๋ยวคู่รักเขาจะรอนาน ท่านพูดเพราะรู้ว่านายสุเมธกำลังนั่งด่าท่านในใจ ท่านยังรู้อีกว่า ไม่นานนักหรอก ที่คนคู่นี้จะต้องเลิกร้างกันไป และต่างก็จะพบกับคนที่มี ธรรมเสมอกับตน คือคุณสมบัติทางใจเหมือนเหมือนกัน